สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้เวลาพักเที่ยงละพี่น้อง ทักทายอยู่ทุกหมองทุกบอน
อุ้ยฮะมาเกี่ยว
อยู่หน้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่หน้าแม่กิ่ง
แม่น
มาเกี่ยวข้าวซอยแม่กิ่งอากาศดีดีมื้อนี้
สบายดี พี่น้อง สบายดี
อากาศกับคนบ่ครึ้มดีไหม <laughs> คนจะตก
อากาศดี จังว่าเจ้าของเพิ่นกั้นใจอยู่เดียวนี่นะ
เพิ่นกั้นใจยันฝนตก
อยากพ้นตกกับปานนี้ อืม
ตกก็ให้มันตกซะ
ผู้ผู้มาเกี่ยวพัดจะเกี่ยวบาดนี่
อืม
เกี่ยวโลดจะไปซอยเช้าแพงแหน่เมื่อวันเสาร์
ป้าเมาคิดว่ามื้ออื่นซาแพงอ่ะมื้ออื่นถึงมื้อวันศีลศีลหยังนางแพง
ที่แปดบ่
สิบแปด
ขึ้นแปด โอ้ยบ่ฮือจากไป
เรื่องแล้วก็แปด
แปดค่ำเออ
มันเข้าค่ำมันได้ถึงวันศุกร์
เก็บผักขะแยงงามงาม
เออวันวันเสาร์พอดีแล้ว
หาเฮาก่อน
โอ้ยกินบ่เบิดดอกแพงซ้ำนักอะ
อืม
เฮาสิเอาไว้บ่หลายได้ปีนี้เห็นว่าสิเบิด
เอาเนี่ยรถ ขากอันนี้เอาเนี่ยรถไฟนี่ก็เอา คอยกันยังสิเอาเมียนอยู่หากเอาบ่หลาย
เอาบ่หลาย ก็สิหลายเห็นว่าสิกิน
ไปมาแล้วทิมของไปทำงานนั่นมันใหญ่เคี้ยวเลยบ่ได้กิน
ห้อยพอได้มาแก้ไม่
ได้เวลา
แล้วทำยังไง
พักเที่ยง
ว่าอีพี่อีพี่ไปชื่อพักขะแยงหน้าแซกมาตลอดเนาะคันแกงยำแหลงก็ได้เลยบ่ได้ใส่พักขะแยงแห้ง
อืม
โอ้ยเฮาหลบจักอาเตะขาเขาหักเนาะ
อืม
อ่า
เอาไปบ้าน
อาเต้ขาหัก บ่อยากให้แม่เมื่ออยากให้แม่อยู่นำ
อะไรมันรูปโบกคือบ่บ่ฮักหรอวะ
แต่พ่อเพิ่นยังบ่ปากบ่ตี
หักหักหักสองสองท่อนพอ
อ้าที่ฮักของอ่ะ
ของคนอ้วนเนาะไปโดดลง
โดลินบ้าน ลินบ้านอยู่โรงเรียน
เออลงมาเต้นลงมา
เออแล้วไปโตนโตนจึกลง
พอกิ่ง
อ่าสวัสดีพี่น้องเอ้ยนี่ผักผ่อนนี่ตอนเที่ยง
พอกิ่งนี่กั้นใจย่านฝนตก <laughs>
ย่านฝนตกมานักนี่กัน ที่พากับมืดมามืดมาอยู่
สิผ้าเบิ่งรอบๆธงนี่กว้างใหญ่พี่น้อง ธงหน้าแม่กิ่งนี่กว้างเพราะว่า
กว้างใหญ่ไพศาล
กว้างใหญ่ไพศาลมันหลายเจ้า
ไว้แล้วเฮาก็
นี่บังดอนนี่
น่ารัก
ข้ามจากดอนนี่ซอดบ้านนาบ่อเลยนี่
พอเลือกเอาผักแหน่ได้นี่
แนมไปเห็นหลังคาสีสมๆเป็นบ้านนาบ่อ
เอา ขาพอดีแกง
จะอยากเอาเนี่ยได้กันแล้ว
คอยนี่เด็ดเอาก่อย
บ่
ขยายซุ่มกล้องให้เบิ่งเนาะ
พอดีใส่เลย
แนมไปเห็นหลังคาสีสมๆนะเป็นหมู่บ้านนาบ่อ
เพราะเอาช่วงมันช่วงมันจะเป็นดอก
สีสมๆสีชมพูก็ว่าไป
นี่แหละพอดีนี่พอดีหอมนี่
เอามาเบิ่งดู
เออ
ติดกับบ้านนา
ที่ว่ากระดอกกระดี่อะแทมึงดู
ทงนี่เสื่อมต่อกันกับบ้านนาบ่อ
ผักอะไรว่าแหละกูก็อยากได้แล้วกูก็
เอานะแม่
เอ้า
เอาแล้วก็เมื่อสอบเมื่อเลือก
ป้าสาวแพงได้แหละเจ้า
อืม
ว้า
ป้า
ว
คืองามแท้น่ะเฮ้ย
โจมหนึ่งพอดี
กุ้มอย่างง่ายอย่างง่ายอยู่วะ
ฮะใส่แม่กิ่ง
ว่าให้ไผนะ ให้ก็เพิ่นกุ้มผู้ชายเอง
ไม่จะใครกับข้าว
อ่าผักกระแยงหน้าแม่กิ่งกะคักอะไร
เจ้าอย่าไปกุมมาลายมันสิซ้ำ
มันสีซ้ำ
ห่อไว้ห่อไว้มันสิเหี่ยว
อืม
อ้าวมาย่ามันเหี่ยวว่ะ
อ่ะ
เอ้าเกือบเมื่อเลือก
เอาเลือกเลยแหละนี่นะนี่เจ้าปฏิเหตุยัง
เลือกแล้วแล้วขึ้นขึ้นเทิงคุณสิมาเลือกยังอยู่นี่
มาคือมันเลือกอยู่เทิงเลือกจะเทิงเนาะ
เฮ้ยหิวเอาเฮ้ยไปต้มน้ำ
อยากเลือกอยู่นี่ก็ได้ยังสิลงมา
น้ำแข็งยังอยู่บ่ บ่ผักผ่อนเลยก็เลือกไปนํ
เออ
เอาขึ้นน้
ป้าเพื่อสิย่างฮอดเทือดนี่ก็บ่แม่นคอย ใกล้เติบ
อุ้ยขามทงหนึ่ง
ผู้
ประมาณร้อยร้อยเมตร
คอยไปเห็นอีก
น้องกิ่งน้องกิ่งขึ้นเห็ดกิน
เอื้อยให้นะก็บ่ได้อึด
ดากหมู
บ่หลายบ่
หลายหลายกูให้
บ่หามันเขียวมันงามมันมีห่มมันเป็นจะงาม
ใช้บัตรเอาเขียวไปตากแดดด้วยนะ
ต้องเอาบ่อนมันมีห่ม
อืม บ่มันได้มันงามมันซ้ำบ่ห่มก็ได้มันเขียว
ธงใหญ่แนมไปพูนไกลๆน่ะเห็นหลังคา ไกลๆน่ะเป็น โมงเนาะ ป้าเมายืนอยู่จุดกลาง เอาทิศใต้ทิศใต้เอาทิศใต้นี่เห็นหลังคาอยู่นะวัดบ้านนาโมง นี่แล้วก็แนมไปเห็นกกตาลแล้วก็เห็นหลังคานี่
นี่เลยจักสิบหน่วยจัก
ก็เฮือน
แต่กับ
เฮือนพอน้องหลา
อ่านนะ
นี่เฮือนพอน้องหลาเนาะป้าเมาซุ่มกล้องให้เบิ่ง
นี่ได้หนึ่งงาตาม
ยืนอยู่จุดกลาง ป้าเมายืนอยู่จุดกลางทุ่ง
จะไปจะเสือเห็นดอกมาจะ
ถัดมาก็จะเป็นลำห้วยโมง
หัวจะ มันตอดจะเด้อ
ป่า ป่าไม้ใหญ่ๆนี่เป็นลำห้วยโมงพี่น้องห้วยกับห้วยโมง ผู้ละล่ามขึ้นไปสู่ ไปสู่บ้านผู้ละบ้านนาบอนาจานผู้ละ ห้วยโมงเนี่ยเนาะ
กินบ่ได้เสียดายเด้นะ
อันนี้เป็นเครือห้วยโมงลำห้วยโมง
เขาบ่ได้ให้กินได้เจ้าอยากกินเด้อ น้ำแข็งนะ
ล่ามลงไปพอดผู้ละบ้านนาโมงสีสว่างผู้ละพี่น้อง
อดทำอดนี่แล้ว
ฮอดบ้านดงคนหินพุ่นแหละ
ฮอดฮอดบ้านดงเฮือนหิน
ยามได้อดบ่ได้ก็คิดเออจะคิดบ่ได้สิครับ
มาบ้านดง
แม่น
บ้านดงก็ฮอดสู่คลองละบาดนี่
แม่นไหลสู่คลองพุ่นละห้วยโมงไหลสู่น้ำโขงเด้อ
โอ้มันได้สิลมแล้วเนาะพระ
มานี่
จักแล้ว
อุ้มเอาไปโลด
จากจุดเฮือนแม่กิ่งเนาะนะก็ไผ่เฮือนแม่กิ่ง ถัดขึ้นมาถัดขึ้นมาก็เป็นสายทางขึ้นไปหา ห้านแม่เขียว
เออเอาไว้สม
นะที่แนมเห็นเนี่ย
ใส่เอา
จุดนี้ห้านแม่เขียวพี่น้อง อ่าถัดมาก็เฮือนแม่เขียวเนาะที่แนมเห็น เฮือนแม่เขียวถัดขึ้นมาก็เป็น อ่า
โกโคลา
เฮือนสาวจอย ถัดขึ้นมาก็เป็นห้านเบาคง บังกกกระท่านใหญ่เฮือนเบาคงนี่แหละจุ่มนี่แหละ
ไปถ้าสิหิวเอายังแน่
นี่เป็นเฮือนเบาคงเนาะบางคนก็เอิ้นเสียคงบางคนก็เอิ้นเฮียคง
เออ
แล้วแต่ผู้สิเอิ้นพี่น้อง เอิ้นแนวใดเพิ่นก็บ่ว่าหัวยิ้มยิ้มอยู่
มันยาอยู่ใช่
อ่าแล้วแต่ผู้อยากเอิ้นเนาะ
นี่เขาอยากมาตามทางกัน
อ่าถัดขึ้นมาถัดขึ้นมาก็ผู้ละขึ้นไปเรื่อยๆผู้ คุ้มวัด นี่ซึ่งเฮือนหลังนี่นะซึ่งคุ้มวัดพี่น้อง
เดี๋ยวเจ้าเจ้าสิไป
จากเฮือนหลังนี่ไป ทะลุไปกะเป็นเป็นวัดพี่น้อง
ชุกมาแล้ว
คุ้มวัด
เนี่ยนี่แหละ
อันนี้ที่อ้อมหัวอยู่นี่เป็น น้องสะบ่อเก็บน้ำ หน้าเสาถีบ ปล่อยปลานำเพิ่นก็เลยอ้อมหัวไว้ เฮือนโมเดิร์นหลังน่ะคักอลีน่ะส้มวิวน่ะ เฮือนเอื้อยเตะพี่น้องเฮือนเอื้อยเตะ กันได้เตะกับพี่น้องบ้านอันนี้ละบ้านโนนสว่างนี่แหละ คุ้มโนนสว่างมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาอยู่ได้ว่า ป้าเมากับสาวจ่อยบ้านเดียวกันบ่ว่าซั่น บ้านเดียวกันพี่น้องขึ้นกับบ้านเดียวกันแต่เพิ่นอยู่คุ้มโนนสว่าง คุ้มโนนสว่างนี่อยู่อยู่นี่นี่อยู่บ้านแม่เขียวนี่ บ้าน
สว่างกับบ้านประดำ
บ้านป้าดำแล้วก็แม่ใหญ่เงิงแม่ใหญ่เขียวสาวจ่อย เบาคงนี่เสียคงนี่แหละอยู่คุ้มคุ้มโนนสว่างพี่น้อง นี่ถัดลงมาถัดลงมาถัดลงมานี่บ่ได้ใกล้บ่ใกล้กันดอก นี่ ถัดลงมาแล้วก็เป็นคุ้มน้ำมงใหญ่นี่วัด บ่ได้ไกลกันนั่งรถแป๊บเดียวเอง ขี่รถก็สามนาที จากจากห้านเจ้าแพงออกไปห้านแม่เขียวนี่สองสามนาทีก็ฮอดล่ะ
หานาทีจ้าบอกพอดี
หมายขั้นขี่ซ่าๆงมๆคือป้าเมาก็สี่นาทีป้าเมาลองขี่เบิ่งแล้ว ขั้นผู้ขี่ไวก็สองนาทีสามนาทีปิดปิดแป๊บเดียวหนึ่ง มันสิไกลยังเนาะเฮ็ดในกล้องนี่กันนี่นะ หลังคาแดงนี่ก็ คุ้มวัดนี่ก็คุ้มวัดก็เสิงเฮือดสาวแพง นี่ก็ถัดมานี่เบิ่งตามภาพเด้อพี่น้องเด้อ ให้ภาพบรรยายเนาะนี่ถัดมาถัดมานี่ก็ นะ แล้วก็เป็น เฮือนแม่ทุ่มมานี่แม่ทุ่มมาเฮือนเบาเบนนั่นแหละพี่น้อง แม่ทุ่มมาแล้วก็ขึ้นไปนี่ก็เฮือนแม่เขียวนี่สิไกลนะจ๊ะ ใกล้ๆกันหนึ่งเฮือนแม่เขียวแล้วก็ห้องเฮียนนี่ ห้องเฮียนหนาห้องเฮียนก็เป็นเฮือนสาวจ้อยนี่เสลียงหน่อยก็ห้านบ่อคงนี่ดีนี่ใกล้ๆกันเนาะอธิบายละเอียด ผู้ทั้งน่ะบ่ได้ฟังเด้อเฮ้ยไปเลย อุ้ยไปเลยเด้อ ไปไปไปประดามเฮากะ แม่กิ่งกับสาวแพงขึ้นก่อนแล้วป้าเมามัวแต่เว้ามัวแต่บรรยายให้ เอฟ ซี ได้ฟังอยู่
ฟ้าอย่างเดียว
ไป ขึ้นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า บอกสาวทิพย์หาผัวใหม่เพิ่นว่า <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง สิบอกอยู่สิบอกน้องสาวอยู่ให้หาผัวใหม่ โอ้ย สิมีผู้อันมาสนใจอยู่บ่ยังวะเนาะ โสดล่ะตอนนี้พี่น้องเอ้ย แต่งงานฮะก็ได้ แต่งงานฮะก็ได้สองปีกว่าๆนี่แหละโสดแหละ คนเฮามันก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ที่แต่งมานี่เลิกเลิกกันไปกะ มีหลายคู่แหละได้บ้านเฮานี่กะ ป้านน่ะ เอฟ ซี เสียแต่แต่ได้เสียอย่างให้ป้าเมาแต่ง คือป้าเมานี่สิแต่งได้บ่สามเดือน <laughs> อย่าเลิกอยู่ <laughs> คนเฮามันบ่แหน่บ่นอน จักอย่าง สิ่งที่แน่นอนคือ ตาย <laughs>
เดี๋ยวเฮ้ยสำคัญเฮ้ย
ฮะ ใส่
พักกันแย่งสำคัญอยู่แล้ว
งามได้ปี
แรงจะเอาไปหามันแล้วลูก
ฮะ
เอาแล้วก็แล้ว
เออ
เพราะมันประทัดดอกขั้นดอก
อันอันมันบ่อยากเขียวเฮ้ย
เอาละมันก็เคี้ยวทำไม
เออโตเขียวก็มีอยู่ ต้องต้องเลือกเอาเนาะ
เอาเลือกเอา
โอ้ เฮ้ยโตว่า เอ็งเอ็งสิเอาอยู่มื้อแรงก่อน
เอาทำมันแล้วแล้วก็แล้ว
เอาเดี๋ยวนี้บ่
มาแล้วหมดแรง
อืม
มือแรงจะเอา
อืมหน้าเหือนี่มีแต่ผักขะแยง
ไปเลยแล้วหรือเปล่า
ดอกสีม่วง ขึ้นมาหอดเฮือนล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าเมติเพิ่นบ่ได้เฮ็ด อืม
ย่านมันมาใกล้กันนะมีแต่ไปรีนอนอย่างคุณ
<laughs> พอกิ่งสิเป้ามาค้ามมากินสม แพง เอฟซีว่าให้สาวทิพย์หาผัวใหม่สาวว่าซั่น
หาใหม่สักทีบแน่
อืม
หาใหม่สักทีบแน่
ไอ้บ่เข้าไอ้
ไผบวขาวนั่งขยับดู
เอาแมงใหม่ก่อนก่อนแม่แมงใหม่
ใช้มันแตกนะใส อืม จอดใหม่ พระเจ้าผู้อันมีผู้ชายตัดละไว้
เมื่อนี่นะเขาเขาจะแล่ผมได้
อืม สามสี่แห่งงานหาแห่งงาน
เขาเห็ดเรียกสามซ้ายที่ลืมา เราพูดแล้วแล้ว นักกะว่าอยู่ไว้ เขาว่า
คลิปนี้พาเบิ่งผสมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งผสมเท่านี้ก่อนขึ้นมาเรือนฮอดซ่านละพุ่น ไก่กับครั้งเป็น ไข่เป็นย่างครั้งเป็นย่างเป็นย่าง โอ้ไก่ผูลายแท้พอกิ่งไม่กิ่ง ขอบคุณขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกคนขอบมกขอบใจหลายๆ ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามตลอดมา พอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดทุกท่านทุกคน พอกิ่งนี่จ้าอยากเอาเฮือนครัวลงมาก็ยังบ่มีงบอยู่ <laughs> คันลื้อลงมามันก็ เสียหายเนาะ เห็นมาถ่ายคลิปแต่ก่อนนะเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ แต่ก็ยังความฝันยังค้างอยู่ <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดทุกคนเด้อสบายดี